กฐินสามัคคี ตั้งกองทุนขยายพื้นที่สร้างวัด ถวายเป็นพุทธบูชา วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระแสทานแห่งศรัทธาหลั่งไหลสู่บุญยสถานศักดิ์สิทธิ์ วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย ในวันนี้ทุกท่านจะได้เปิดใจน้อมรับบุญใหญ่ อย่างดวงจิตให้เบิกบานสว่างไสว กับการสร้างมหากุศลเพื่อการค้ำจุนพระพุทธศาสนา ต้อนรับอรุณรุ่งแห่งวันใหม่ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ในพิธีตักบาตรพระนานาชาติ ซึ่งคณะสงฆ์ไทย เมียนมา กัมพูชา ศรีลังกา เวียดนาม และจีน ทั้งเถรวาทและมหายาน เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ โดยพระครูวินัยธรทวี สุขิโต เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ ที่ได้ปรารภเหตุวันทอดกฐินปีนี้ มาสั่งสมบุญให้ทับทวี ด้วยบุญญกิริยา พร้อมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบไป การสืบสานบุญประเพณีวิถีพุทธ คือสายใยแห่งบุญที่ยึดโยงดวงใจชนทุกชาติ ทุกภาษา ให้กลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังภาพที่ปรากฏณวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย เป็นบรรยากาศของความอบอุ่นใจกับไมตรีจิตที่มีต่อกัน ร่วมแสดงออกถึงการแบ่งปัน และพร้อมที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปจนตลอดเส้นทาง การสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพื่อการเผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดเป็นรูปธรรม ในพิธีทอดกฐินสามัคคี เป็นกฐินทานแห่งการรวมใจครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ หลังผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นกฐินทานเพื่อโครงการขยายที่ดินสร้างวัดอีก สิบ เอเคอร์ หรือจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีที่มีผู้มาร่วมงานมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ตั้งแต่เปิดวัดมา สิบสี่ ปี โดยมีคณะประธานเอกร่วมกันถึง สิบเอ็ด คณะ นำโดยกัลยาณมิตรสิริอ่อน สิริพรพันธ์ และกัลยาณมิตรธิตาพัฒน์กาหลง พร้อมผู้มีบุญทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นจากทุกชุมชนทั่วประเทศกว่า เจ็ดร้อย คน ร่วมอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารกฐินมาทอดถวาย ทุกท่านคือยอดนักสร้างบารมี คือบุคคลมหัศจรรย์ที่จะมีส่วนสำคัญในการแผ่ขยายคำสอนอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กว้างไกลไปทั่วโลก ความสงบและศักดิ์สิทธิ์แผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อคณะผู้มีบุญได้หยุดใจเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเตรียมรองรับมหากุศล ในพิธีทอดกฐินสามัคคี ที่กำลังจะบังเกิดขึ้น กระแสทานแห่งบุญหลั่งไหลสว่างไสว เมื่อประธานกฐินคือกัลยาณมิตรสิริออนสิริพรพันธ์และกัลยาณมิตรธิตาพัฒน์กาหลงได้เป็นผู้แทนนำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐินด้วยความปลื้มปีติใจ ก่อนที่คณะประธานทุกคณะจะได้พร้อมใจถวายผ้ากฐินอย่างเบื้องหน้าคณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐิน ยังมหาปีติเปี่ยมล้นในดวงใจของทั้งคณะประธานและคณะผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ในวันแห่งมหาปีติ คณะผู้มีบุญยังได้พร้อมใจประกอบพิธีถวายสังฆทาน แด่คณะสงฆ์นานาชาติจากประเทศไทยเมียนมากัมพูชาศรีลังกาเวียดนามและจีน นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งที่มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ หนุนนำให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้โอกาสในการสั่งสมบุญใหญ่ ทั้งยังเป็นการรวมคณะสงฆ์หลากนิกายหลายประเทศ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกัน สร้างสรรค์สังคมชาวพุทธในต่างแดนให้แน่นแฟ้นและเข้มแข็งสืบไป พิธีทอดกฐินสามัคคีตั้งกองทุนขยายพื้นที่สร้างวัด ถวายเป็นพุทธบูชา ที่จัดขึ้นในปีนี้ณวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้ม เนืองแน่นไปด้วยผู้มีบุญที่เดินทางมาจากทั้งใกล้และไกล ร่วมสั่งสมมหากาลทานแห่งปี เพื่อการเผยแผ่คำสอนทางพระพุทธศาสนา พุทธสถานแห่งนี้สร้างขึ้นจากพลังแห่งศรัทธาของมหาชนทุกเชื้อชาติภาษา ที่ปรารถนานำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายกว้างไกล ไว้เป็นที่พึ่งเป็นแสงสว่างส่องนำทางชนทุกเชื้อชาติได้เข้าถึงสันติสุขภายใน และเข้าใจถึงเป้าหมายอันแท้จริงของชีวิต